ยายต้อม เจ้ากินอีหยัง
กินน้ำอัดลม
เจ้าฟังเด้อ อย่าหาว่าข้อยสอน อย่าหาว่าข้อยสอนนะ กินเหล้าบวกน้ำแข็ง ระวังตับแข็ง กินเบียร์บวกน้ำแข็ง ระวังเส้นเลือดในสมองแตก กินไวน์บวกน้ำแข็ง ระวังเส้นเลือดอุดตัน กินน้ำอัดลมบวกน้ำแข็ง มันสิกัดกระเพาะ เพราะฉะนั้น คันน้ำแข็งกินแล้วมันโทษหลายปานนั้น เซากินทำไม สิกินเฮ็ดหยัง กินอย่าใส่น้ำแข็ง อันน้ำแข็งมันโทษหลายนะ ได้ยินอยู่บ่ อย่าหาว่าข้อยสอน
บ่อร่อย
หยุด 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 คนเฮาใช้ฟืนใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงหุงหาอาหาร แต่ถ้าอยากจุดไฟในใจ ต้องใช้กำลังใจเป็นเชื้อเพลิง ในการจุดไฟให้ลุกขึ้นสู้ มาเอาทำไมกำลังใจอยู่ นั่งอยู่เฮ็ดหยัง กองหลายอยู่ปานนี้ สิเอาฟืนไปสุมไฟในใจซั่นบ่ บ่ได้ มาเอากำลังใจไป ปลุกไฟในใจ ลุกขึ้นสู้อีกเทื่อ ไป อย่าหาว่าข้อยสอนนะ <laughs> หยุด คนที่สำเร็จเขาบ่หยุดดอก เขาท้อกันทั้งนั้นแหละ แต่เขาบ่หยุด คันเจ้าเมื่อยเจ้าก็นอนพัก แต่ถ้าเจ้าหยุด เจ้าบ่มีทางสำเร็จ เฮ็ดต่อไป คิดจะหยุด คิดดีๆ เจ้ามีภาระหลาย หยุดบ่ได้ <laughs> อย่าว่าข้อยสอน คันหยุดน่ะเฮ็ดจั่งใด ภาระก็หลาย บ่หยุด มื้อหนึ่งมันสิสำเร็จ ฟังข้อย อย่าหาว่าข้อยสอน วิวน้อยวิวหลาย คนเบิ่งน้อยคนเบิ่งหลาย ก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ มีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ด อัดคลิปลงไป คนสิเบิ่งบ่เบิ่งแล้วแต่เพิ่น เฮามีหน้าที่เฮ็ดคลิป หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ มาฟังเลย มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง อย่าว่าข้อยสอนเด้อ สับปะรด บักนัด หรือบักกะนัดนี่ มีประโยชน์ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย มีเอนไซม์โบรเมเลนช่วยย่อยอาหาร เราจะได้ไม่ท้องผูก บ่ท้องอืด เวลากินข้าวหลายๆ นะ หามากินมีประโยชน์ ต้านมะเร็งได้พร้อม ต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกัน มีแต่ประโยชน์ หามากินแนวมันมีประโยชน์ แนวบ่มีประโยชน์น่ะมักหลาย บางคนนั่น มันแนวมีประโยชน์บ่มัก บ่มัก บ่กิน บ่มัก จักบาทแหน่นะ หามากิน ชาวสวนยาง สวนต่างๆ สิมักปลูกสับปะรด เพราะว่ามันปลูกง่าย ทนแล้ง เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเฮา มันเป็นพืชเมืองร้อน บักนัดหยังที่มักนะ ภูหลอกภูแล ภูกงภูเก็ต หามาปลูกไว้ถ้ากิน มันปลูกง่าย ปลูกแล้วก็กินเนี่ย มันมีประโยชน์ ว่าข้อยสอน <laughs> ภารกิจมื้อนี้ เฮาต้องเฮ็ดให้มันเสมอกันพี่น้อง มีเรื่องแล้ว มีเรื่องอีกแล้วมื้อนี้ อย่าให้ว่าข้อยสอนเถาะ มีเรื่องอีกแล้ว ไป ขนดินขนหินไปเฮ็ดให้มันเสมอกันดู เรื่องหยังอีกบัดนี้ ไป
ข้างล่าง หรือข้างในข้างล่าง ขึ้นบ่ได้แล้วตัวนู้น
จะขึ้นหม่องว่าตัวนู้นตัวนู้น แม่นรถใหญ่เหยียบจักสองสามรอบมันก็สิแข็งเลย ต้องมาเฮ็ดขอบดินกับขอบถนนให้มันเสมอกันเด้อพี่น้อง คันบ่เสมอกัน ยางรถเฮามันสิแตก แล่นเหยียบขอบตึ้งตึ้งจั่งซี้แหม ตึ้งตึ้ง ขอบถนนกับดินบ่เสมอกัน ยางรถเฮาจะพังพี่น้อง คือกัน คนเฮา ถ้าศีลบ่เสมอกัน ใช้ชีวิตกันไป มีแต่พัง มีแต่แตก <laughs> คือยางรถนี่ เฮ็ดให้ศีลมันเสมอกันเด้อ เลือกคนที่ศีลเสมอกัน ใช้ชีวิตนำกันเด้อ พี่น้องเด้อ สิว่าข้อยสอนเถอะ โอ้ย นี่แย่คือแตกคือยางซะเนาะ <laughs> หยุด อย่าหาว่าข้อยสอน อยู่ในดงผักกระโดน ผักกระโดนก็ไม่ช่วยอะไร เพราะอยู่ในดงผักกระโดนก็ไม่เคยโดนใจคุณ บ่โดนใจเธอจักเทื่อ เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจ เอาใจยาก นาย ผักกระโดนไม่ช่วยอะไรเลย กินผักกระโดนดีกว่าเนาะสันเนาะ เอาใจยากเลย อย่าหาว่าข้อยสอน มีคนบอกว่า คนขยันสิบ่อดตาย แม่นบ่ น่าสิแม่น แต่ว่าคนขยันกำลังสิตาย
What?
เป็นหยังฮู้บ่ ขยันคัก ถ่ายคลิปมื้อละ 10 คลิป 20 คลิป ย้านบ่ผ่าน ส่งงานพ่อใหญ่มากเพิ่น กำลังสิตาย บ่ได้พักผ่อน ถ่ายแล้วต้องมานั่งตัดคลิปอีกเด้ มื้อหนึ่งแทบสิบ่มีเวลากินข้าว ย้อนว่าเพิ่นขยัน ขยันจนสิตาย <laughs> อย่าหาว่าข้อยสอนเด้อ เอาให้มันพอดี ข้าวน้ำก็ฮู้จักกินนำเด้อ เอาให้มันผ่าน ก็ฮู้อยู่ว่าอยากผ่าน พ่อใหญ่มากนะ พ่อใหญ่มากก็เห็นใจแหน่ คนขยันน่ะ เขาสิตายย้อนเขาถ่ายคลิป อย่าหาว่าข้อยสอน หยุด มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว บ่าวชานเกิดเรื่องอีกแล้ว มื้อนี้สิพาไปเบิ่งต้นไม้มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งที่เป็นผักกินได้ ผักพื้นบ้านของชาวอีสาน ต้นผักกระโดนน้ำ ผักกระโดนน้ำ หรือผักจิกน้ำ จิน้ำ มีหลายชื่อเขาเจ้าสิเอิ้นเนาะ บ้านข้อยเกิดตามขอบสระ เกิดเอง หลายคักบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็น สิพามาเบิ่งพี้ ทั้งหมดนี้คือต้นผักกระโดนน้ำพี่น้อง เคยเห็นบ่ ผักกระโดนน้ำ นี่ อันนี้เป็นต้นอ่อนเขาเด้ บ่สิว่าต้นอ่อนบ่ เป็นยอดแตกใหม่ เพราะว่าต้นใหญ่มันตัดออก เพราะ โอ้ มันสูง เป็นต้นลำต้นสูงๆ นี่ลำต้นมันเด้นี่ ตัดออก ตัดแล้ว ก็เลยนี่มันแตกยอดใหม่ หลายคัก เอาไปกินกับป่นกับลาบ มีสรรพคุณเด้อ สรรพคุณเด่นๆ กับพวกแบบบำรุงร่างกายสตรีหลังคลอด สมานแผลในกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะจั่งซี้ เขาบอกให้กิน แล้วก็มันมีรสฝาดๆ เปรี้ยวๆ นี่ เขาก็เอายอดมันไปกิน มีรสฝาดๆ ฝาดๆ มันๆ เอาไปกินกับลาบกับป่นอร่อย ถ้าอันต้นนี่เป็นเขียวๆ แบบนี้หักบ่ได้เด้ เหนียวคักต้นมันนี่ เราจะเด็ดได้เฉพาะตรงที่เป็นยอดอ่อนอย่างนี้นะ นี่ยอดอ่อนอย่างนี้ หลายคักพี่น้อง มันเกิดเอง บ้านหมู่เจ้ามีบ่ พุ้นนะ บ้านข่อยนี่ ทั้งแถบนี่ ทั้งแถบเลย เกิดเอง โอ้ มหัศจรรย์บ่ แล้วมันทนแล้งทนหยังคักเด้พี่น้อง อยู่ข้างสระนี่ อยู่ข้างสระ แต่ว่าอยู่บนบกก็ไม่ตาย อยู่ติดน้ำ น้ำท่วมก็บ่ตาย เนี่ย เวลาน้ำขึ้นมาถึงนี่ น้ำขึ้นมาถึง ยอดมันก็สิแทงให้จนเจ้าของพ้นน้ำ เหมือนอยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ไม่ตายแหม มหัศจรรย์เด้ ทนทั้งน้ำ ทนทั้งแล้ง พุ้นนะ ทั้งแถบ ผักกระโดน เกิดเองตามธรรมชาติพร้อม มหัศจรรย์ว่ามันจะมีพืชอยู่น้อยชนิดพี่น้องที่เกิดบนบกก็ได้ แล้วก็โตในน้ำก็ได้ มีอยู่ไม่กี่ชนิดหรอก เพราะว่าพืชส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าพืชบนบกอยู่ในน้ำนานๆ ก็ตายใช่ไหม เน่า แต่พืชน้ำมาอยู่บนบกก็ไม่ได้ แต่อันเนี้ยอยู่บนบกที่แห้งแล้งก็โต เวลาน้ำขึ้น น้ำท่วม ก็ตัวเองก็พุ่งขึ้นทะลุน้ำขึ้นมาเลย แล้วก็รากก็อยู่ในน้ำก็ไม่ตายแหม โอ้ ข้อยก็งึดอยู่ มหัศจรรย์อีหลี ก็เลยพามารู้จักนี่แหละพี่น้อง พืชมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งของชาวอีสาน ผักกระโดนน้ำ อุ้ย หาไปปลูกแหม อย่าว่าข้อยสอนเด้อ หยุด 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 อุปสรรคปัญหา มันก็คือหนามนี่ล่ะ เวลาเฮาย่างผ่าน ทิ่มแทงเฮา ทิ่มแทงเฮา ปักเฮา เฮ็ดให้เฮาท้อ เฮาเมื่อย เฮ็ดให้เฮาอยากหยุด แต่เชื่อโลด นักสู้มันบ่มีทางหยุดดอก ย่างผ่าหนาม ปักปานใดก็บ่า <laughs> อดเอาเด้อ กลับบ้านไปบ่งออกเอา คันมันเจ็บหลายก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ มันจั่งผ่าหนามได้ อย่าให้ว่าข้อยสอนเด้อ ปล่อยมันไป หยุด อย่าหาว่าข้อยสอนนะ สระลึกส่ำใดบ่รู้ กี่เมตรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้ก็คือ ลึกบ่สู้ใจคน เพราะว่าใจคนยากแท้หยั่งถึง ลึกคัก โอ้ พู้น ท่วมหัว ตึก สตง. ก็บ่สู้ ลึกคักใจคนน่ะ สิบ่จมน้ำบ่น้อ บัดนี้ลึกปานนั้นเนาะ ฟ้าวขึ้นมาเด้อ อย่าสิมุดลงไปหลายใจเขา <laughs> ถือว่าข้อยสอน บ่มีตัวของในใจเขา